แน่แน่
<laughs>
พี่โบครับ
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว
จังหวัดอะไรชอบหลอกคนพี่
อ่า
เอาแล้วไง
จังหวัด จังหวัดแล้ววะ
คุณคุณ
เออเหมือนเคยได้ยิน
แต่อ่ะขอขอ
ยอมยัง
เหมือนกัน
ไปขอไปขอไปอีกรอบหนึ่ง
จังหวัดอะไรชอบหลอกคนครับพี่
Google แบบ
เอา Google ด้วย
<laughs> Google ว่ะ
Google ด้วยนะ เฮ้ยจังหวะนี้ต้องอัพ Google ดิพี่
โคตรเทพ
อ๋อ
ยอมยังยอมยัง
ยอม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 
จังหวัดแห่
แพ้
แพ้ไอ้สัตว์
แพ้
เย้โยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับ Minecraft ใน
โจ โจ
Jurassi ครับเปิดเองเลยพูดเองเลยจบ <laughs> มันจะยิงใครแล้ว
เอาเลยคนเดียวพี่
ครับผมวันนี้นะฮะอยู่กับผมโบ๊ทอยู่กับนิฟอยู่กับเฟิร์สและอยู่กับนัทเหมือนเดิมวู้ฮู้
ตายแล้ว
วันนี้ครับ part นี้เราจะมาทำอะไรกัน
ฮะมาทำ
ทำอะไรพี่
อ่า
jetpack
ใช่เรานี้เราจะมาทำ jetpack แล้วก็เครื่องอ่าเติมพลังงาน jetpack แล้วก็ทำ
ได้
อ่าโต๊ะคระเอ่อเขาเรียกว่าโต๊ะ enchant
เออ
นะครับก็เดี๋ยวเฟิร์ส
พี่ผมอยากทำปืนฉีดน้ำอ่ะ
เออมึงไปทำปืนฉีดน้ำมาดีละ <laughs> เฟิร์สจะมีหน้าที่ทำโต๊ะ
<laughs>
enchant ครับนัทจะมีทำหน้าที่ทำไอ้นี่เครื่องเติมพลังงาน
เครื่องได้
jetpack นะครับผมทำไมถึงว่าเราต้องใช้โต๊ะ enchant นะครับจะบอกตรงนี้ว่า เครื่องขุดแร่นะครับ มันต้องใช้เป็นบล็อกครับผมใช้เป็น
โอ้
item ที่แบบเป็น item ไม่ได้เนี่ยให้ผมให้ดูเป็น item มันไม่ได้นะครับต้องเป็นบล็อกนี้ครับผมไม่นั้นมันจะขุดไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นต้องทำเป็นบล็อกก็คือเฟิร์สจะขุดให้ได้อะไรนะเฟิร์ส
ฮะ
เฟิร์สทำรถจะจะให้ให้ได้ดาบอะไรมา
ดับอะไรอ่ะ
หืม
ไม่ได้ให้ได้ที่ขุดที่ขุด option
อ๋อ
ใคร
อะมา
ซิลทัสซิลทัส
สีชัดก็คือ
ที่ขุดนุ่มนวล
อ่านุ่มนวลหรือว่าละมุนสัมผัสประมาณนั้น
ใช่
นะครับผม
นี่ไงพี่โบ๊ท
อ่า โอเคได้เสร็จได้แล้วก็อ่ะจัดไปเดี๋ยวเราเนี่ยครับผมจะมาทำ
แล้ว มันไม่มีให้ดูชื่อดิ
ใช่ต้องสุ่มสุ่มไปเรื่อย
ต้องเป็น plugin โอ้โหจบเลยครับ
นี่ บอสให้ดูก่อนให้เด็กๆเขาดูก่อน
งั้น ต้องทำสมุดเยอะๆพี่
ใช่ ต้องไปล่า
part แรก
ล่าไฟเยอะ
part แรกมาให้เด็กๆเขาดูก่อน
วัววัววีวัว
ๆอ่าอ่าเออ
part แรกเขาครับงี้อันหนึ่ง
เออ
อันนี้ครับนี่ครับอะไรครับ
โอเคงั้นผมไป
เป็นเป็นส่วนประกอบของเครื่องทำไอ้นี่เครื่อง
คือ
อ๋อ
ทำพลังงาน
คือ
อ่ะฟังเฟิร์สก่อน
คือหนังวัวเราเยอะพี่
เครื่องเติมอ่ะ
อ่า
แต่ว่าเราขาดอ้อยดังนั้นเดี๋ยวผมไปตีอ้อยแป๊บ
โอเค
ซึ่งนี่เล่นหลังไม้อ้อยเยอะมากบอกเลย
ทำแบบ
โอเคครับผมก็ Jurassic Craft แบบเราลืมเลยว่าเราไม่หายไปเป็นอาทิตย์เลยเว้ยเออ
กาแล็กติกกาแล็กติก
นั่นน่ะสิ
เออ Galactic อะไรจูราสสิกด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
ดูสิกเด้อ
เออฮะ
พี่
ว่า
ปลาเกิดมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
เออดีมาก
มาจากไหนไม่รู้ดูแป๊บ
โอ้ยปลาอ๋อปลาไข่ไข่พี่ฟักไว้พี่ฟักไว้
ไพโลซอรัสใช่
อ๋อ
ใช่พี่ฟักไว้พี่ฟักไว้
เลย แล้วก็เสือกไม่แล้วก็ดันไม่มีนั่นด้วยไม่มีเจ้าของ
แต่ว่าของพี่โบ๊ทแน่เลย
พี่ฟักไว้
<laughs>
พี่ฟักไว้
ไม่มีเจ้าของ
ไม่ไข่ค่อยอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังพี่นี่ไง
ฮะ
อ้าลูกพ่อ
แม่งตบผมจะตายแล้วเนี่ย
ลูกพ่อ ลูกพ่อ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 
ที่บ้านเรา
ลูกพ่ออะไร
ลูกพ่อใจเย็นลูกพ่อ
ขาดแคลนสติ๊กมากเลยใช่ไหมเนี่ย
ไอพี่ฟักมันไว้นะเว้ยแล้วทำไมมันขึ้นว่า normal พระเจ้าจอร์จเอาไปกิน
มันต้องยืนไงพี่ต้องยืนข้างมันตอนที่มันฟัก
ไม่
เออใช่พี่
no
อะไรหรือเปล่า
อย่าลืม
oh my god holy เลย ไป
ปล่อยปล่อยมันสู่ธรรมชาติไปแล้วกัน
เออนะครับปลาดึกดำบรรพ์เนี่ยผมจะบอกว่าช่วงไรสาระมีอยู่จริง
อ่า
ที่ลากมันเข้ากรง
โอเค
อีกแล้วเหรอ
ไปกับเจอเจอตัวใหญ่
มันจะกัดกันมันจะกัดกัน
ช่วงช่วงสาระมาอีก
ไปปล่อยไป
ไว้ไม่มี
แล้วเหรอ
ปลาดึกดำบรรพ์ครับน้องๆนะฮะจะมีปอดนะครับโอ้จะอืมอืมลูกลูก
อ่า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 
กูเป็นพ่อมึงนะลูกใจเย็นนะลูก
<laughs> โดนกัด
ให้เข้าสาระก่อน
ปลาดึกดำบรรพ์นะครับผมเขาจะมีอ่าอะไรเนี่ยเป็นเกล็ดเหมือนหนังจระเข้เลยเว้ย เออ จระเข้ก็แปลสภาพจากเอ่อปลาดึกดำบรรพ์ในสมัยก่อน
เก็บความรู้
นะครับผมนะฮะก็
<laughs> จำได้ว่าสมัยก่อนมันก็มีจระเข้อยู่แล้วนะ
มันมีอยู่แล้วใช่ก็เหมือนถึงหมายถึงแต่ก่อนปลามันดูเหมือนจระเข้มีหนังเหมือนจระเข้เลย แล้วก็ปลาเนี่ยขึ้นปลาปลาดึกดำบรรพ์เนี่ยทนทน ทนอากาศบนบกด้วยแบบขึ้นได้อยู่อยู่ได้นานอ่ะ เออใครเคยเห็นปลาชะโดบ้างเนี่ยอารมณ์นั้นเลยหนังเหมือนงู
อ๋อ
เอออย่างนั้นเลย มาเข้าเรื่องครับผมทำ jetpack กันดีกว่าอย่างนั้น
อย่างนั้นเลยนะ
แต่แต่ปลาพี่มันชอบกระโดดขึ้นมา
เลยนะ
ใช่เหรอ
ฮะอะไรปลาชอบกระโดดขึ้นมา
อย่างนั้นเลยเหรอ
ปลาพี่
กระโดดมาอยู่
ปลาพี่
ริม
ปลาพี่แบบ
ริม
บอส
ชอบกด
น้ำ
ชอบกด spacebar บ่อย
ฮะ
ได้แล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เออ
มึงเร็วจังวะ
เนาะ ไว
บอกแล้วว่าผมไว
เนี่ย
part นี้โอเคครับ
เนี่ย
part นี้เสร็จแล้วนะครับผมจบคลิป
เออจบคลิปแค่นี้ครับ
ไปเลิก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 ปิดคลิปแล้ว
เอ้ยทำไมพลังงานไม่ทำทำไมพลังงานเครื่องนี้ไม่ทำงานเลย
ฮะ
เนี่ย
ก็แถวนี้มันไม่มีไง
ลูกพี่มันตบผมเลยแล้วเนี่ย
อ๋อขุดหมดแล้ว
เออแถวนี้มันไม่มี
โอเคครับผมได้ทำอีกเครื่องหนึ่งนะผมไปขุดไปข้างนอกนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปเอาที่ขุดแร่ข้างนอกผมทำอีกเครื่องหนึ่งเพราะผมคิดเลยว่ายังไงแร่ตรงบ้านเรามันน่าจะหมดแน่นอนผมเลยทำอีกเครื่องหนึ่งข้างนอกแบบสุดไกลไกลสุดโข ไกลเย็นสุโขทัยมาตามมาเลยตรงมาเลย
ไหนอยู่ไหนไปด้วย ตรงไปทางไหนอะ
ตรงมานอกบ้านทางตรงยิงยาวมายิงยาวมาเลย
ยาวเลย
เออเลยกงไอ้ป้องนิดนึงจะมีกังหันลมสี่อันแล้วก็เครื่องขุดหนึ่งอันนะครับ
อ๋อหลังบ้านนู่นเลย
ใช่พอพี่จะไปขุดไกลขึ้นขุดไกลขึ้นเรื่อยๆดีกว่าเรามานั่งขุดกันทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยน้องบอกเบื่อพี่ผมเบื่อแล้วพี่ผม เนี่ยเครื่องอยู่ทำงานแล้ว
เปิดสถานที่เดิมๆนะ
นี่ไงโอ้โหได้เหล็กมาสองกองครับผม แต่เครื่องอยู่ทำงานแล้วครับ แปลว่าตรงนี้
ก็แปลว่าเหล็กหมด
เหล็กหมด
อ่าก็เอ้ยถ้าถ้าไปไกลขนาดนั้นลองเอาออสเมียมยัดดู
ต้องย้ายอีกแล้วหรือ
เราต้องไปขุดต้องมีละมุนสัมผัสขุดออสเมียนมาก่อนไง
ไม่ไม่ไกลพี่พี่นัทตรงนี้ยังใกล้อยู่ตรงนี้ผมเคยเปิดแมปมาแล้วด้านหน้าต้องไปด้านข้างผมลืมบอก
เออ เออ เออ
แนะนำให้ไปด้านข้างเพราะว่าด้านหน้าผมเคยเปิดแมปมาแล้ว
โอเค โอเคครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรานะครับจะเอาอุ้ยตกใจไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย
ผมเปิดแมปด้านหน้ามาโคตรไกลบอกเลย
ทำไมเราอยากทำ jetpack กันนะครับผมบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ขับเครื่องบินเก่งมากนะครับน้องๆเลยแบบอยากให้เนี่ยทำ jetpack ดีกว่าบินคือเครื่องบินมันบินได้แบบมันได้จำกัดคนไงได้ห้าคนไงแล้วแบบมันได้แค่สี่คนไงแล้วแบบ
ใช่เหรอพี่
ใช่
เฮ้ยทำ jetpack ดีกว่าบินไปพร้อมกันดีกว่าน่าจะโอเคกว่าเยอะ เออ
ใช่ป่ะโบ๊ท
ครับผมก็วีรกรรมของพี่โบ๊ทนะครับผมที่เป็นการที่
พังไปกี่เครื่องแล้ว
<laughs> ขับเครื่องบินนะครับผมก็พาพี่เป้ตายมาแล้วรอบหนึ่งนะครับผม
พี่เป้ว่ามา part เดียวแล้วฉันไปเลย
<laughs>
น้องๆก็คงถามหาพี่เป้นะครับว่า พี่เป้หายไปไหนก็ไม่ต้องสงสัยครับผมพี่เป้พี่เป้โดนพี่โบ๊ทฆ่าตายแล้ว
Hello there
พี่เป้ตายแล้ว
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอเคครับ เดี๋ยวต้องใช้คราฟกันสี่คนสี่คนหนึ่งสองสามสี่ พี่เป้
ให้มาสี่คน
ฮะ
ใช่ไอ้ป้องด้วยอ่ะไอ้ป้องด้วยอ่ะพี่เป้ด้วยอ่ะหกอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยอะไร
ฮะ
เฮ้ย
มันเฮ้ยแล้วมัน
เฮ้ยเลย
เฮ้ย เฮ้ย
โบ๊ทขึ้นมาข้างบน
เฮ้ยอะไร ฮะ อะไร
โบ๊ท
ว่ะ
ไอ้ป้อง ไม่ไหนวะ
เฮ้ย
ตกใจเลยแม่งอยู่ๆวาร์ปมาต่อหน้าต่อตา
ป้อง ฮัลโหล
ฮัลโหล
เดี๋ยวใคร
ฮัลโหล
เนี่ยเนี่ยเงียบไง
ใครใครใครก็สายเหลืองอยู่แล้วมันไม่เหลือง
<laughs>
ดูตาพี่โบ๊ทเขามาแล้วเขาไม่ทักแล้วด้วยว่ะ
ฮะ เออว่ะ
เออยิ่งไงป้องโอ้โห
ยิงมายิงมาอย่างเงี้ย
เฮ้ยโอ้ตกใจเหี้ย
เฮ้ย
ตกใจ
มาแบบ
กูตก
안녕하세요
เสโย
เดินไปเยอะ
บ้านมึงสิ
มากลางคลิปเลยนะ
<laughs>
รุ่งหมด
เอาละฮะก็สวัสดีสวัสดีกับคุณผู้ชมนะ
โอ้โห
โอ้
ฮะ
เปิด
มึงไป
โห
คลิปแม่งตอนนี้ด้วย
คนเหี้ย
อย่างง่าย
ปองกลับมาแล้วครับผม
ไอ้ steel ingot ทำยังไง
ฮะ
Steel ingot ใช้อ่า ถ่านกับเหล็กพี่
โหถ่านกับเหล็กไม่ยากเลย
ใช่เหรอ
ต้องให้ต้องต้องให้บอกตลอดเลยเฟิร์สไอ้นัทเนี่ยต้องให้บอกตลอด
เฮ้ย
ผมนี่ไม่อยากจะพูดครับ
นัด
ไป
นัด
ทำไมคราฟปืนฉีดน้ำไม่ได้วะ
ไป
นัด
เอาเอาเอากระบอกนั้นมาดิเอากระบอก
ยิง ยิงยิงยิงเขาเลยไหม
เออเอากระบอกมาเดี๋ยวยิงให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เอ้ย ผมใส่กับไอ้นั่นแล้ว
แต่การ craft ครับผมบอกเลยว่า craft
คราฟไงอ่ะ
ผมใส่ผมใส่ไอ้นั่นแล้วใส่ใส่เลนแล้ว
craft ยากครับ ผมบอกเลยว่า
ไม่ต้อง
เหรอ
craft craft ยากกว่าเดิมนะครับเพราะมันต้องอะไรต่อผมเนี่ยเริ่ม
เมื่อกี้ได้ปะ
ได้แค่ไซเลนอะ
พี่เริ่มรำคาญในเครื่องเครื่องข้างๆมากเลย
อีก อีกสองอันอยู่ไหนอะ
วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันครับผม
ดูเสียงมัน
<laughs>
แม่งกูพูดแค่นี้เฟิร์สถึงก็ออกเกมเลยอะ
โบท
โคตรโคตร
อ้าว เปิดออกเกมอ่ะไหนวะไม่ออก
ของของบัคของบัค
เออ
มา
มา
ของมา
แล้วมาแล้วมาแล้วของบักของบัก
ไหนมีโยนมาไหมเอ้ย
บอกว่าบอกว่า
เอออ่าพี่นัท
บอกว่าโคตรเสียน้ำใจอ่ะ
ฮะ เออเอามานี่
บอกยืม
เออเยี่ยม
มันคราฟไม่ได้อ่ะ
หูทาน
อ้าวเก็บดิ
ขาไม่ก็ขาดสิ
ช้าพี่นะ
เก็บเลยเก็บ
เสียใจ
เฮ้ยพี่
ไม่เก็บอ่ะ
ฮะ
อ้าว
อ้าวป้องเอามา
อะไรล่ะ
มีการแย่งของกันด้วย
อ้าวไม่เหลือแม็กเดียวอ่ะ
มันมีแค่แม็กเดียวพี่
ผมโยนไปสอง
เฮ้ยตรงอนุสาวรีย์มีสองแม็กนะเว้ยอนุสาวรีย์อ่ะมีสองแม็ก
อ๋อ ใช่เหรอพี่
ใช่เหรอ
แม็กโคแม็กโดนัท แม็กโดโน
แมคโดนัลด์หรือเปล่า
โอ้โห
เออ
แม็กโดนนะ
ครบทุกอย่าง
แม็กโดนัท แม็กโดนัท
<laughs> โดนัทก็มา
โอ้โหแม่งติด scope ด้วยนะเนี่ย
โอเคครับมันจะมันจะช้า
ติด scope ไม่ว่าติด silencer นะพี่
แล้วก็เอาเตาเผาเนี่ยครับผมโอ้มันเป็นคาร์บกันอยู่แล้วนี่หว่าโอ้โหเดี๋ยวผมเคยไปเผาเนี่ยเผาเนี่ยผมจะได้เจ้านี้มาโอ๊ย
เออ
ใคร
อย่า
แม็ก
ยิงตู
ยิงพี่พี่ผมขอเล่นปืนบ้างเดผมอยากสัมผัสปืน
นี่นะ
อะไม่ไม่ปลอดภัย
อ่ะ
เฮ้ยผมสัญญาผมไม่ยิงพี่หรอก
<laughs> โอ้โหหลับ
มึงรู้จักเปล่าโบ๊ทกระโดด
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตัว enchant ตัว
ฟัน
enchant
โบ๊ทกระโดดฟันอะรู้จักเปล่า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 
ไว้สำหรับ enchant ของอะพี่พี่พี่ป้อง
รู้จักเปล่า รู้จักเปล่ารู้จัก ไอ้โบ๊ทกระโดดฟันโบ๊ทกระโดดโบ๊ทกระโดดฟันรู้จัก
ตีบวกอะเหรอ
ใช่ตีบวกตีบวก
เปล่า รู้จักเปล่าโบ๊ทกระโดดฟันอะฮะจะเอาสไนมาสู้กับโบ๊ทโดดฟันเหรอ มามา
เอ้ยพี่พี่นัทพี่นัทพี่นัทผมผม
อะไรนะ
มา
ผม
อะไร
มามา
ให้คุณดัก
อะไร
โบ๊ทโดดฟันโบ๊ทโดดฟัน
อะไร อะไรโบ๊ทโดนฟันนะ
โอ้ มึงจะเอาไงกูตูนัดมึงเอาไงมึงมึงเอาไงกูนัด ยิงให้โดนดิโอ้โหยิงปืนกากจังอะยิงปืนกากจังอ๋อ
เอาว่ะ
ถ้าเซิร์ฟมันไม่แหลกก็โดนไปแล้วล่ะ
<laughs>
อ๋อ
สัมสัมผัสได้ถึงความแหลกเอื้อ
อ๋อเออ
นี่ไงเอื้อ
กูว่ากูค้าของก่อนเดี๋ยวค้าของต่อแล้ว
<laughs> พี่ผมขอปืนบ้างสิ
ฮะเปลี่ยนแม็กไม่ได้
กูรำคาญในเครื่องแล้วมึงช่วยปิดได้ไหม
เปลี่ยนแม็กทีนึงนี่แบบโคตรนานบอกเลย
เออ
ต่อไปครับผมก็เอา
นะ
tin ingot tin ingot tin ingot
ยิงใครหนู
โอ้ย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 
อุ้ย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 
มึงช่วยไปยิงกันข้างนอกได้ไหมให้กูคราฟของเนี่ย
ก็ยิงกันข้างนอกเนี่ยพี่ไม่ได้ยิงในบ้านนี่
ยิงมัน ยิงมัน
อย่าทำร้ายฉัน
ป้องยิงมันป้อง
ผมไม่ชอบทำร้ายคนอื่นอ่ะ
เออดีมากป้องถือว่าสุดยอดแล้ว
ไม่ไม่ใช่อะไรแม่งวาร์ป
เออ <laughs> ตาย
ใครยิงวะ
อ้าว
ต่อไปเราต้องหา
นิบนิบเป็นไรอ่ะ
<laughs> รถเสียสตาร์ทไม่ติด
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
ต่อไปครับผมเราต้องใช้ osmium ingot osmium ingot
ทำไมนิบไม่ใช่น้ำมันไดเกียวล่ะ
ทำไมเหรอ
ทำไมล่ะ
<laughs> ใช้แล้วกระสุนสตาร์ทติดง่าย
<laughs>
<laughs>
หลับเลยกู
อุ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยหายแล้ว
แน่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 
โอเคจะได้ gas tank มา
ใครยิงอะไรวะ
โอ้โห
เดี๋ยวจะไม่เดี๋ยว
นิบอย่าฆ่าเรานิบนิบ
แล้วก็วางเนี่ยผม เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้
เดี๋ยวยิงขึ้นฟ้า
เปลืองกระสุนไหมนั่น
นี่ได้แล้วหนึ่งอันโอ้โหย
เปลืองกระสุนไหมนั่นน่ะ
อุ้ย
โอ้โหยนัด
มาคาวันนี้กันบ้าง
นัดได้แล้วหนึ่งอันนัดโอ้โหย
ได้แล้วเหรอ
เอาไปเติมเชื้อเพลิงทีโอ้โหย
เติมเลยเหรอมันมันมันไม่ได้มีอยู่แล้วนะ
เนี่ยไม่มี
พี่ถัดถัดถัดจากไดโนเสาร์คือไดโนอะไรอ่ะ
ฮะ
ในวันอาทิตย์
ไดโนทิต
เออเว้ยถูก กู
ดูดูดู
มุกนี้เขาเล่นกันหมดแล้ว
ถ้าแต่ไดโนทิตเป็นไดโนอะไรอ่ะ
เป็นจันทร์พี่
เล่นได้เล่นได้วะ
แล้วจากไดโนจันล่ะ
ไดโนอังคารไง
วันอังคารเลย
มึงเอามาทุกวันเลยไป
เออ
มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
จากไดโนไดโนอะไรอ่ะไดโนเดือนไง จากได
แล้วจากไดโนเดือนล่ะ
ไดโนปีไง จากไดโนปีล่ะไดโนสักราชไง
เล่นที่อะไรกันเนี่ย
อุ้ยป้องมันถือปืนด้วยคุณหลบก่อนเลย
จากไดโน
ถ้าไดโนเติมน้ำมันล่ะไดเกียวไง
<laughs> อุ้ย
โอ้
จากไดโนเกียวอ่ะ
เดี๋ยวนะเกี่ยวมาจากไหน
ไดโนม้วนไง
จากไดโนม้วนอ่ะ จาก
ไดโน
ไดโนหย่อย
ไดโน
เส้น
หยิกเลยทีเดียว
กูเอาให้หมดเลยเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นพาสต้าเอาเอาเส้นอะไร
เล่นที่อะไรกันเนี่ย
ขอเส้นหมี่ได้ไหม
มีเขียว
โอเค ได้เรามีคนว่ามีหนึ่งออกมีห้าคนครับ
มีหยกมีหยก
เป๊ะ เป๊ะเป๊ะหก
ใครยิงเลยเรื่องหนาวะ
แน่แน่แน่
พี่โบครับ
ครับผม
เดี๋ยว
จังหวัดอะไรชอบหลอกคนพี่
อ่า
อ่าแล้วไง
จังหวัด จังหวัดแล้ววะ
คุณคุณ
เออเหมือนเคยได้ยิน
แต่อ่ะขอขอ
ยอมยัง
เหมือนกัน
ไปขอไปอีกขอไปอีกรอบหนึ่ง
จังหวัดอะไรชอบหลอกคนครับพี่
Google แบบ
เอา Google ด้วย
Google ว่ะ
Google เนี่ยนะ เฮ้ยจังหวัดนี้ต้องครับ Google ดิพี่
โคตรเทพ
อ๋อ
ยอมยังยอมยัง
ยอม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 
จังหวัดแพร่
แพ้
แพ้ไอ้สัตว์
แฮ่
อ้อ อ้อ
มีตบมุกด้วยนะใครยิงปืนวะ
มาได้ได้ jetpack ห้าแล้วมาทุกคนมาเอา jetpack
ยังยังยังตบมุกไม่ตบ
นี่พี่ถ้าพระเจ้าตากเขาไม่กู้กรุงศรีจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยอ่ะ
จะพะเจ้าเจ้า
เอ๊ะเดี๋ยว
โอ้ย
อะไรนะอะไรนะ
ข้าพเจ้าตากไม่กู้กรุงศรีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย
ไม่แห้งไง
ไม่
เขาก็ไปกู้กสิกร
อ๋อจะจะไม่ติด
ไม่มีเงิน
ไงพี่
หนี้เออไม่มีเงิน
อีก
อ้าว jetpack ไปกูปวดหัวมากพันนี้ โอเคเอา
เดี๋ยวผม ผมขึ้นแจ็คแพดไปไปกู้กสิกรแป๊บ
ยังไม่ได้ นี่บาละเอียปะเนี่ยบาละเอีย
ยังยังไม่
บาละเอียครับ
ใน ในจัดแพทผมมา
อ่านี่
ดูความเคว้งคว้าง
เวิ้งวาง
หัวฟ้า
เอา
ทำไม part นี้แม่ง
เล่นหมดเลยใช่ไหม
นี่นี่ นี่ jetpack เนี่ยข้างหน้า
ไหนพี่
จะบินยังไงไม่มีเครื่อง
นี่ไงรอนัดวางเครื่องอ่ะ
ใส่อ๋อใส่ชุด
เอาวางอยู่นู่นไงข้างบน
นี่ไงนี่ไง
เออนี่ไงข้างบน
บนเนี้ยบนเนี้ย
พี่นัทพี่นัทข้างหลังพี่อ่ะ
ฮะ
อืม
อุ้ย
I believe I can fly
อ้าว ไม่มีไม่มีไฟฟ้า
ต้องต้องใส่น้ำต้องใส่น้ำ
งั้นผมไปหาน้ำ
I believe I the sky
อะไรวะ
อัน อันสกายคืออะไรวะ
เออ
<laughs> โอ้ยใครยิงอ่ะนิฟยิง
คืออะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ป้องเหรอ
เขาบอกว่าเราต้องใส่น้ำลงไปครับ
นิฟจ๋า
ได้ได้เดี๋ยวเอาน้ำมาให้
เฮ้ย
อันนี้อาสกายอุ้ยป้องไอ้ป้องเหมือนเหมือนกันด้ามมากป้อง
เรา อุ้ย
ป้องขอถ่ายรูปทีหนึ่งป้องขอถ่ายรูปทีหนึ่งยืนเฉยยืนเฉยเดี๋ยวเอาไว้ให้ทำปกให้ทำปกเออ
เฮ้ยโคตรเท่
โคตรเท่อะ
นี่ถ้าเกิดใส่มัดปืนไอ้ไอ้ลักกันนะโอ้โหรู้เรื่อง
เอา อือหือรัก
เออ
โคตรเท่นิฟโคตรเท่
ได้เลย
พี่รักแค่ได้
<laughs>
ไอ้พวกเราเริ่มเหมือนบาละเอียดแล้วว่ะ
อุ้ย
พวกเราเริ่มเหมือนบาละเอียดเลยเห็นไหมโคตรเท่
เราเราจะเป็นคนไทยบินได้พี่
อ้าวพี่พอผมตายแล้วไอ้เครื่องนั่นผมตาย
อยู่ในตัวมึงไง
ฮะ
หลัง
อ๋อ
ก็อยู่ในตัว
มึงอะป้อง
เอออยู่ในตัวกูนี่หว่า
<laughs> ที่เป็นเมจิกเนี่ยวะ
ป้องป้อง
ทำงานเยอะไปจนเบลอ
ป้องป้องเขาบอกว่าเครื่องบินเนี้ยมันร่อนได้ป้องโดดไปแล้วป้องลองร่อนดู
เออป้อง
ร่อนร่อน
ได้พี่
เนี่ยลองโดดตรงเนี้ยเนี่ยโดดตรงเนี้ย
ร่อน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  ระวัง
นี่มันมันต้องแบบเหมือนบัลละเอียดตอนแบบ
ระวัง ระวัง
วูดดี้
เออบูดดี้
ผมบอกแล้วฉันน่ะคือนักบินอวกาศ
ใช่หรือ
สู่ความเคว้งคว้าง
เวิ้งหวาง
เออเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
เอาไม่ตายวะ
มันปีหัก
ทำไมแขน
ช่วยช่วยช่วย
เอ้ยอ่ะ
เจอเวิ้งหวาง
เอื้อ
เออ ว่าจะรอดแล้วนะ
เวิ้งหวาง อย่ามึงโดนเคว้งคว้าง
<laughs>
พาดดีนะพี่ผมปวดหัว
หวัดดีนิฟ
เฮ้ยเฮ้ย
รู้จัก Sniper Elite ไหมครับ
โอ้โห
ไม่รู้จักครับ
ลูกซอง
ขโมยขโมย
เรียกปืนผมมาปืนฉีดน้ำผม
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยใครยิงวะ อุ้ย
ยิงโดนไอ้นัท
ไปยิงโดนอีกคนนึง
ยิงโดนไอ้นัท
ยิงโดนผม
ยิงโดนไอ้เฟิร์ส อ้ว มึงมีปืนมึงซ่าใช่ไหมเดี๋ยวกูเอาบาซูก้ามายิงมึงอย่าร้องเลย
พี่ ผมมีแม็กนะพี่ผมมีแม็กนะพี่
มีแม็กนะพี่
ผมมีแม็กนะพี่
แม็กหมด แม็กเอาแม็กตี
แม็กโดนัลหรือเปล่า
แม็กเอาแม็กตี นัดสักดอกดิสักดอกดิสักดอกดิ
ผมมี ผมมีแม็กนะพี่
ลูกสอง
อุ้ย
อ้าวแม็กลื่นแม็กมันลื่น
ลื่น ลื่นเที่ยโดนพี่อ่ะ
<laughs> เอื้อ
โอเคพอพอใส่ใจให้หน่อยพาที่เราจะมาบินบินกัน
โอ้ยพอก่อนพอก่อน
โอเคเรามาบินกันเถอะพี่
อุ้ยอุ้ย
หยุดยิงก่อนทำงานอยู่
ยิง ยิงเล่นอยู่
มึงมีปืนที่มึงสนุกมาก
กูเก็บกดไม่มียิงกันตาย
เอ้ยมันขึ้นมันขึ้นน้อยมากเลยนะเนี่ยพันเก้าแล้ว
แล้วพี่
หมด
นิฟ
รู้ไหมว่าต้องใช้น้ำกี่รอบ
ครับพี่
gunpowder หมดแล้ว
มึงทำน้ำ infinity มึงจะวิ่งขึ้นข้างบนทำไมล่ะเฟิร์ส
ยังยังเหลืออยู่พี่ยังเหลืออยู่
พี่พี่โบครับพี่โบครับ
แล้ว infinity ไม่ได้อยู่ตรงนั้นไง
อันนี้คือปืนอะไรครับพี่
ไหนครับอันไหนส่งมาดิ
นี่ที่ผมถือเนี่ยพี่เขาเรียกปืนอะไรอ่ะ
ส่งมาสิ
ปืนฉีดน้ำ
ปืน snipe ใช่ไหมแล้วถ้าถัดจากปืน snipe คืออะไรอะพี่
เอาแล้วไง
มัน
กริ๊
มันจะเล่นอะไรของมันวะ
สะใน
ก็ปืนปืนซะนอกไงพี่
อ๋อ
แต่ในสนอ
อ๋อ
ไอ้ดูพี่บินดูพี่บินดูดูดู
พี่โอ้ย
โอ้
มันไหมครับพี่ครับ
ผมโดดด้วยพี่ผม
มันไหม
แล้วทำไมผมทำงานอยู่คนเดียวครับตอนนี้
ผมบินด้วยผมบินด้วย
ดูดูไอ้ป้องป้องดูป้อง
คือคือคือ
สู่ความเว้งว้างป้องดู
คือใน
เวิ้งวะ
เวิร์งวาง
อู้ เว้งว้างอู้ว้าเว
เวิ้งวะ
คือคือในในความเป็นจริงนะครับเราจะมีแต่ปล่อยฝนเทียมอันนี้ปล่อยขี้เทียม
เขาเท่อะโอ้
เอาเอาเอา
ผมอยากบินบ้างอ่ะพี่แต่ผม
เอาเอา เอาไปเติมเลยนะเติมนู่น
แต่แต่ผมเป็นของเล่นอ่ะ
ไปพี่
อะไรวะ
โอ้ยพวกนี้ไม่เคยดูบัลละเอียนี่หว่าโคตรโคตร
ไม่รู้
อ๋อ
เชย
เป็นของเล่นไงพี่บินไม่ได้
ของเล่นก็บินได้
วูดดี้
อย่าเพิ่งเติมกันเยอะดิ
วูดดี้ฉันคือวูดดี้เกิดมาคุย ไม่มีใครแก้คนละวูดดี้อะไรเงี้ย
ผมต้องทำไงอ่ะ
ก็เอาไปเติมเติมใส่เครื่องนี้
เติม
วางช่องนี้ไอ้ไอ้ไอ้นี่เออวางช่องนี้ แล้วสีขาวมันลด
คือต้องเอาน้ำมาเทใส่เหรอพี่
ไม่วางไปเลยวางไปเลย
ใช่ต้องเอาน้ำมาเทใส่
เนี่ยวางไปอย่างเงี้ย
น้ำเต็มแล้วนี่หว่า
เห็นไหม
เทใส่ไหนอ่ะ เครื่องไหนวะ
ไม่เครื่องที่พวกวางแหละสีขาวหมดไงสีขาวหมดหลอดเห็นไหม
สีขาวมันเอามาจากไหนอะ
สีขาวไม่ได้มาจากเครื่องนี้แล้วเอาออกก่อนออกก่อนเอาออกก่อน เออแล้วก็รอ รอจนกว่าสีขาวจะขึ้นอ่ะ
อ้าวทำไมมันไม่ขึ้น
ต้องรอ
มันแหลกไง
แล้วก็เฮียแล้ว
อะไร
เออมันต้องรอพลังงานก็ครบ
รอรอ
รอ
เอ้า
รออะไรโคตรนาน
อุ้ย นี่อะรอ
เฮ้ย กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว
พี่ทำไมมันไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย
เนี่ยปืนฉีดน้ำไว้ผมก่อนพี่
มาเอาดิเพื่อนเอานี้
<laughs>
มันไม่ขึ้นหรอพี่โพส
เออ
อะไรไม่ขึ้นขึ้นนี่
สีขาวไม่ขึ้น
ปืนฉีดน้ำ
ขึ้นรอไปเรื่อยอ่ะเดี๋ยวก็ขึ้น
ที่รอนานแล้ว
ผมใส่น้ำไปแล้วไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยพี่
มันต้องรอมันรีเจน
น้ำมันเต็ม น้ำมันเต็มแล้วข้างบนอ่ะ
ไม่พี่ไม่ อย่าคิดอย่างนั้นพี่
มันทำได้สองอย่างอ่ะ
อ้อนก่อนอ้อนก่อนอ้อนอ้อน
ทำเครื่อง gas tank อ่ะ
อ้อนก่อนอ้อน
gas tank อ่ะ
ไม่นะพี่
อ้อนอ้อนเสียงดีๆอ้อน
ผมโยนโยนปืนให้ก็ได้พี่
อุ้ยเหี้ยขี้ขวาค้าง
อืม
อันแน่
นอนก่อนไหม
เฮ้ย
อันแน่
ใครยิงใครยิง
นอนก่อนไหมนอนก่อนไหม
ไฟ
พี่ป้องพี่
นอนก่อนดีกว่า
ไอ้ป้อง
หัวแล้วไปนอนเถอะนอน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 
นอนดิ รออะไรล่ะ
จะตายคาเตียงบอกว่าอันนี้ไง
นอนนอนก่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 อน
ที่ตายคาเตียงเลย เออนอนได้ปะ
ได้
นอนได้
ได้ใช่ไหม
นอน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 
อาจจะ
ป้องไม่เล่นมุกตอบหมดแล้วมุกอะเพิ่งมาแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วพี่
หมดหมดง่ายจังวะ
โอ้มันมีเสียงอะไรมันวากผมได้ยินอยู่ในหู
มันล็อกไง ไม่ต้องนอนละ
ได้ได้ยินอีกแล้ว
มันมันเป็นเมทัล
ทำไมมันนอนไม่ได้วะทำไมมันไม่ตื่น
นอนได้แล้วพี่
นอนดิเฮ้ยมันยืนกันหมดเลยวะเฮ้ยอ๋อถอด jetpack ออกมันไม่นอน
มัน อ๋อ
มันเรายืนเรายืนไง
อะไรนะ
เออใช่ไหมพี่
เป็น เป็นหุ่นเลย
ไม่งนอนไม่ได้ ถือเจ็ตแล้วนอนไม่ได้
เอ้าทำไมผมใส่เจ็ตแต่ผมนอนได้อะ
ไม่ได้มึงตัวมึงยืนอ่ะ มึงถอดออกสิ
ตัวยืนมัน
นอนดิ
แล้วภาพมันจะไม่มืด
ปัก
เออแล้วภาพมันจะไม่มืด ถอดออกกด อี
ใครนะ
กระสุนหมดอะ
ยางรถสีแดงนี่ไงพี่
มึงมีปืนมึงเก่ามีปืนมึงเก่าอ่ะมีปืนมึงเก่าอ่ะ เออ
เอาบินบินกันไปยิงแล้วอ๋อ
เฮ้ยเขาบินได้เราก็ต้องบินได้เว้ยเราต้องไปที่สูงสูง
มีปืนมึงเก่าอ่ะมึงก็เหมือนกันดั้มเหรอมึงนึกเหมือนกันดั้มมึงนึกเหมือนกันดั้มเหรอ
นี่เนฟเนฟนี่เราขึ้นมาที่สูงสูงเว้ย
อ่ะฮะ ใช่เหรอไหน
เออดูดูดูจะบินโชว์เลย บอกเลยพวกพี่โบ๊ทบินอย่างเงี้ยกากมาก
ไหนไหน
กูลงมา
ป้องบินดิ
ดูดูดู
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยข้างในมีมีเฮ้ยมีมีมี
ใช่อะป้อง
creeper มีซอมบี้มินิ creeper ซอมบี้มินิ
สู่จักรยานอันไกลโพ
เฮ้ยป้องลืมใส่
้น
jetpack
ไอ้เหี้ย mini skeleton ไอ้สัส
อ้าว
เฮ้ยช่วยหน่อยดิมี skeleton จากไหนวะอู้แม่งยิงรัวมาก โอ้ยหลับ ปืนมึงโหดมากนัด ข้าขอคารวะ เฮ้ยอย่ายิงเล่นดิโอ้โห มึงไปยิงหมูยิงปลาให้เป็นประโยชน์ก่อนไหม
พี่นัทครับ
ครับ
ผมมีอะไรอยากจะบอกพี่หน่อยอ่ะ
บอกว่า
ตกลงบอกพี่หน่อยหรือบอกพี่นัท
อันนี้เป็นเรื่องจริงบอกบอกในแคสได้ใช่ไหม
อะไรอ่ะได้
กระสุนกูหมดแล้วอ่ะพี่
เออขอไอ้เฟิร์สด้วย เดี๋ยวกูขอล่อล่อ
เปิดพี่ป้องขอเบอร์กระสุนหน่อย
ขอล่อไอ้ตัวแอบอ่ะ
ผมจะกดชิปไว้ไม่ให้พี่รู้ว่าผมอยู่ไหน
ขอล่อไอ้ตัวแอบหน่อย
โอ้ย ตายเลย
มาเอาดีหาผมไม่เจอด้วย
ไอ้จบจบคลิปไหม
ยัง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 
อ่ะ
ทำอะไรอีกอ่ะ
ยังยังยังขอทำขอทำหนังสือให้เสร็จก่อน
ทำของก่อนทำของก่อนเออมึงทำให้เสร็จเลย
จริงจริงนะอุ้ย
ที่ไอ้ก่อนที่จะยิงกันอะใครก็ได้ไปตัดไม้ทีไม้หมด
เออ
เฮ้ยมีมีไม้อยู่ในกล่องอย่าหาให้แป๊บนึง
เฮ้ยจะหมดแล้ว
เอาใช้ไปหมดแล้วเหรอ
ใช่
แย่จัง
ทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยสิ
เออพี่นัท
เออไอ้นัทอะ
ทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยสิพี่
เออนัททำตัวเป็น
โอ้โห
คิดเอาคิดเอาชั้น
ประโยชน์หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนังสือหนึ่งชั้นใช้หกอันอะ
นี่พี่ยิงแตกเลยใช่ไหมเนี่ยเนี่ยผลงานพี่ใช่ไหม
เออนัท นัทไปทำตัวเป็นประโยชน์ดินัท
ฮะ
ทำตัวให้เป็นประโยชน์
เนี่ยพี่นัทยิงยิงจะพื้นพังเลยพี่
เออ
รู้ไหม
เดี๋ยว
ประโยชน์คืออะไร
เออใช่ลูกซองยิงพื้นพังไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทุบทำไม
พี่นัทยิงยิงพื้น
ประโยชน์
มึงทุบ
พังเลย
ประโยชน์ก็คือสิ่งที่มีประโยชน์
โอ้โหพี่นัทยิงพื้นพัง
นั่นมันประโยชน์
แม่งไล่ยิง
ประโยชน์เป็นสิ่งบอก
พัด
ประโยชน์คือนี่คำตอบ
จะไปไหน
โอ้ยตายเลย
นั่นมัน อะไรวะ
อะไรวะ
ประโยชน์เนี่ยเป็นนายกเรา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยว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 
นั่นมัน
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ประยุทธ์
นั่น
โอ้
<laughs> โน
เดี๋ยวนะ อุ๊ย
เออ
อุ๊ยปาตี
โบ๊ท โบ๊ทเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
โหสะกิดหน่อย
เฮ้ย
โหสะกิดหน่อย
ยังยังนี่ยัง
โหสะกิดหน่อย
พี่โบ๊ท
อะ
ถ้าถัดจากปลามันจะเป็นอะไร
อุ้ย
ปู
อุ้ย
ฮะ
ผมผมแม่นมากพี่
ปู
ไม่พี่ปลาเสร็จก็ต้องเค
ปลาก็คว้าง
กูแม่นกว่า
ลี้ยงดิ
<laughs>
กูแม่นกว่า
เฮ้ย
ปลาอะไรนะ
ไม่บอกปลา
มะนาวมะนาว
ปลา
มะนาวอะไรหวาน
มะนาวฆ่างู
มีมันนะ
มั่วแล้วมั่ว
โปเกมอนโปเกมอนมีมัน
มะนาวข้างงู
บีมะนาวค่ะงู
นา
เนบอย่ายิงกูจะเอากระสุนดอกแคร์
เหี้ยอะไรนะ อุ้ยนัด
เดี๋ยวเดี๋ยวด่าเป็นภาษาเกาหลีให้ฟังเลย
อุ้ย
ได้เลยภาษาเกาหลีเขาได้ยังไงพี่อยากรู้บังชูป่ะ
ยูไป
แปลว่าอะไรวะ
ฮะ
ชูไป
ดูไบ
เคย
อ่ะ
ดู
เคย
จะจะ
ทำไมอ่ะ
ชูไป
ดูใบเหรอไม่มีใบ
ดูดูทำไมอ่ะช่วงนี้หวย
พี่พี่เคยเคยได้ยินเคยดูหนังพวกซีรีส์เกาหลีไหมแล้วมันจะด่าตัวโกงว่าชูไปอะไรอย่างเงี้ยแบบไอ้สารเลวไอ้ไม่ดีอย่างเงี้ยทำนองนั้นแหละ
ไม่เคย
ไปปลา
ไอ้
อ๋อ
คาร์ฟต่อ
ชั่ว
ปลาคาร์ฟของต่อ
เออไอ้นิฟอย่างเงี้ยเออ
โหเจ็บเลยยืนขึ้นเลย
กูเห็นมึงนั่งตรงไหนมึงก็ยืนอยู่แล้ว
เอออย่านั่งแล้ว
ตกลงนั่งหรือยืน
เฟิร์สพี่ขอปืนหน่อยไอ้ขอกระสุนหน่อย
ฟันออกไปไม่ให้
อยากยิงยางรถสักคนหนึ่งว่ะ หาคนยิงยางรถด้วย
เอ้า เวรกรรม
เอ้า
เจอละ
ทำไมมันไม่เก็บ
งั้นต้องเสียเกิน
ทำไมมันไม่เก็บวะ
เสียเกิน
ได้เวลา
เดี๋ยวเดี๋ยว ใครเขามายิงอยู่แถวนี้วะ
ยิงเขาเรียกว่าปะยางรถพี่
อ่า
โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวก้างู
แต่ดินมวยขาหมูอย่ามาเบี้ยวเงินกูโปเกมอนโปเกมอนฮะ
อ่ะพี่ พี่โบ๊ท ไม่ต้องหาแล้วซื้อทันอะ
ยิงยางรถพี่ยิงยางรถ
เอ็นชาอันเดียวได้ซื้อทันเลย
ใช่เหรอ
<laughs>
เฮ้ยดีเฮ้ยอันนี้อันนี้ครับยังไงอ่ะ
นี่ไง พี่โบ๊ท
ฮะ
ฮะ
เอาคืนผมด้วย ของของผม
เดี๋ยวมึงต้องไปขุดอยู่แล้วล่ะไปขุดมาโอเคหูยเท่
โอ้
ได้เลยนุ่มนวลหนึ่ง
ตัดเลย
อยู่อยู่ก็วูบ
นุ่มนวลหนึ่งไม่ว่า efficiency สี่ด้วย
เออโคตรดี
แม่งเอ้ยมันแต่มันเสียสามสิบเวลนะพี่รู้ป่ะ
คิดถึงเธอขึ้นมา
เออพี่มีตั้งห้าสิบเวลเนี่ย
เอ้ยผมมีเก้าเก้าเวลเมื่อกี้
เหมือนหัวใจมันอ่อนล้า
โอเคฮะ
อะไร
เอาเป็นว่าคลิปนี้เราไปเป็นนี้เลยปะ
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงพี่ขออีกแป๊บนึง
เออ
เดี๋ยวนะ
ยังยัง นี่มันยังดื้ออยู่
ตัด
ทางลงแห่งสวงสวรรค์
ปลาครับผมผมว่าลายผมตัดไม้ไม่ขาดนะครับผมแล้วผมจะคาบปืนมายิงไอ้นัทไว้พันหน้าแล้วกันนะครับผม ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์ subscribe นะครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกด
เดี๋ยวเดี๋ยว
subscribe ช่องป้องด้วยเนาะป้องหมื่นหนึ่งแล้ว
อุ้ยอุ้ย
นะครับผมแล้วก็ช่อง
อ่า
หลบทัน
ช่องนี้ก็จะ หกพัน แล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะที่ช่องเฟิร์สก็จะหมื่นแล้วเหมือนกันนะครับ
จ้า
เจ็ดพัน กว่าแล้วก็ช่องนัดก็จะ สี่พัน แล้วก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราครบแสนกันทุกทุกคนเนี่ยเราจะเริ่มเก็บตังค์นะครับแล้วเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันพร้อมกับมีเว็บคุงด้วยนะครับผม
วี เอฟเว็บคอง
นะครับ วี เอฟเว็บคุง
เว็บคุง
ญี่ปุ่น เป็น
ไอเว็บ
เว็บคุงที่ชอบแคสเกมโป๊อะครับ
ถิ่นมีหอย
ไม่ใช่ละ
อ้าวเหรอ
โอเคผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครั
เอาอยู่ที่โบ๊ทดีกว่า
สวัสดี
บ จบ